รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านวัตสันทุกสาขาทั่วประเทศ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการมีบันเทิง
มีบันเทิ งถ้าคุณอยากรู้ต้องดูมีบันเทิง
ต้องดูมีบันเทิ งเช่นเคยนะฮะอยู่ผมครับต้นซ่าและน้องซีแนม
ใช่แล้วค่ะ เราจะมาอัปเดตนะคะ ข่าวในวงการบันเทิงตลอดทั้งวีคเลยนะคะ ว่ามีข่าวไหนเด็ด ข่าวไหนแซ่บข่าวไหนเป็นประเด็นร้อนในช่วงดึกๆแบบนี้นั่นเองค่ะ
พูดถึงวงการบันเทิงนี่นะฮะมีทั้งไทยเราอัปเดตแน่นอนนะฮะต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการเพลงนะฮะรับรองว่า1สัปดาห์คุณไม่ต้องอัปเดตข่าวบันเทิงมาดูรายการเรา
ค่ะ ค่ะ วงการภาพยนตร์ก็มีนะ วงการภาพยนตร์เราก็มี
ถูกต้องแน่นอนฮะรับรองว่าสดใหม่แล้วก็แซ่บแน่นอนครับ
มาข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ เป็นเรื่องราวแบบมือที่ 3 แย่งคนรักกัน
โอ้โห มันแน่นอน ก็มีข่าวนะฮะหนุ่มเชนปกติเนี่ยคบหาดูใจกว่า8ปีนะฮะกับคุณนาน่า
ค่ะ
ก็เหมือนกับรักกันดีนะครับ
ก็เหมือนประมาณเป็นคนสนิทคนรู้ใจเป็นแฟนสาวนอกวงการนะคะ
ครับ ไงมาเป็นข่าวมือที่3นะฮะมีการบอกนะครับว่าคุณณัฐเทพหัสดินเพื่อนซีเลยนะฮะเป็นแก๊งเป็นกวนขับบิ๊กไบค์ปั่นจักรยานด้วยกันกับหนุ่มเชน
ค่ะ คือเป็นเพื่อนสนิทกันเลยก่อนหน้านี้
อยู่ดีๆมาข่าวว่าเป็นมือที่3
คุณนัทมาแย่งคุณนาน่าไปทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณเชนคุณนาน่านี่ต้องจบลง
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันจริงเท็จแค่ไหนนะคะ เราไปเจอตัวแล้ว
ครับ
เราไปสอบถามกันดีกว่าว่าเรื่องราวจะจริงเท็จแค่ไหนค่ะ
ก็สรุปเลยแล้วกันคือผมรออยู่ รอที่จะกลับมาเหมือนเดิม
รอที่จะดีกัน
แต่ว่า น่าจะยากอะครับ แต่ว่า ก็ยังอยากรอต่อไปก็รอไปก่อนนัทกับผมเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เข้าวงการ
เออ
แล้วก็รู้ว่านัทเป็นคนดีมาก แล้วก็เรื่องเงินไม่มีปัญหา เรื่องงานก็เก่งมาโดยตลอด ก็เป็นคนยุเขาบอกว่าเฮ้ย ชอบปั่นจักรยานใช่ไหมถ้างั้นไปทำด้วยกันเลย แล้วมีอะไรผม support เต็มที่ครับ
อืม แล้วเรากับพี่นัทยังได้คุยกันไหมคะ
ล่าสุดที่รู้คือแค่นั้นครับ ตอนนี้คงไม่จำเป็นต้องคุยอะไรครับ ตัดเลยดีกว่าครับ
โอ้โหค่ะ ก็เหมือนมีการออกมายอมรับแหละเนาะว่ามีการแบบแยกทางกัน
ครับ
มีการเลิกกันจริง เพราะว่าทางฝ่ายหญิงเนี่ยมีการมาโพสต์อินสตาแกรมก่อนนะว่าทางนาน่ากับเชนเนี่ยเขาก็เลิกกันได้ด้วยดี
โอ้โหแล้วที่สำคัญ
จบกันแล้ว สรุปปุ๊บฝ่ายชายก็ออกมาด้วยคุณเชน
นั่นน่ะสิ
ก็เราจบกันได้ด้วยดีอ้าวต่างคนต่างเลิก
หนึ่งอย่างที่ผมอยากรู้ว่าคุณเชนเนี่ยนะฮะแล้วก็คุณณัฐเทพหัสดินเนี่ยยังจะคบกันต่อเป็นแก๊งก๊วนเดียวกันหรือเปล่านะสิ
ค่ะ แต่เราไปถามคุณเชนคุณเชนตอบว่าไงนะ
ไม่เอาแล้วจบ
ก็เลิกคบกันแล้วส่วนเรื่องราวของคุณนาน่าก็ไปถามอีกฝ่ายแล้วกันแล้วแต่เป็นเรื่องของคนสองคน
ครับ
เหมือนเราเหมือนกันค่ะเราก็รู้สึกว่าเรื่องความรักใครจะคบใครหรือว่าใครจะเลิกไงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวของคนสองคนเราก็มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันแล้วกันเนาะ
ครับ สรุปเป็นข่าวจริงนะ
ใช่แล้ว
เลิกกันแรง เอาละครับมาถึงข่าวต่อไปกันมาดีกว่านะฮะเป็นข่าวที่แรงไม่แพ้สำหรับข่าวแรกเหมือนกันนะฮะก่อนหน้านี้เรามีการเล่าไปแล้วนะฮะเรื่องของการแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
มีนางเอกตัว M นะชื่อย่อนะตัว M นะมีการเหวี่ยงวีนนั่นนู่นนี่นะครับขอ่แยกห้องจนถึงขนาดมีขนาดผู้จัดการ2คนเนี่ยทะเลาะกันเลย
ใช เกาเหลากันเลยคือสัปดาห์ที่แล้วถ้าใครติดตามรายการของเราเรามีการอัปเดตไปแล้วว่าผู้จัดการของคุณชมพู่กับผู้จัดการของคุณใหม่ดาวิกาเกิดการทะเลาะกันหรือเปล่า
อ๋อ
เราไปถามคุณชมพู่มาแล้วคุณชมพู่บอกไม่มีอะไร
ก็นั่นน่ะสิแต่ไม่แน่นะ
เฉยๆ แต่ฮะ
ถ้าไปถามใหม่ดาวิกาอาจจะได้ข้อมูลอะไรแบบลึกๆมาก็ได้
หรอเกิดสองคนตอบไม่ตรงกันล่ะ
ก็สนุกเราละสิ
เราไปถามคุณใหม่ดาวิกากันเลยว่าจะจริงเท็จแค่ไหนค่ะ
เรื่องจริงมันไม่มีอะไรเลยอะค่ะคือเขารู้จักกันมาก่อนเจอหนูอีกอะ <laughs> เขาก็เป็นเพื่อนกันนะจุดเริ่มต้นคือเขาก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ มันไม่ได้มีอะไรกันแบบที่ทำให้เคืองหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงสำหรับหนูเอง หนูรู้สึกขำๆมากกว่าเพราะว่าเจอกันก็ปกติทั้งพี่ทั้งสองก็เจอกันนะพอมีข่าวก็เห็นเจอกันก็ยังปกติ เวลามีงานอีเวนต์เขาก็จัดห้องแต่งตัวไว้ให้เราไม่จำเป็นต้องแยกหมายว่าทางทีมงานมากกว่าที่จะเป็นคนเลือกให้เราค่ะบางทีก็จะเลือกห้องเดี่ยวให้บางทีก็เป็นห้องรวมไม่กล้าทำอะไรอย่างเงี้ยแน่นอนค่ะ
เห็นไหมล่ะก็มันไม่มีอะไรไง
สรุปแล้ว ก็นั่นไงเห็นไหม
คุณใหม่ดาวิกาก็พูดเหมือนกับคุณชมพู่เลยว่าเราเป็นเพื่อนกันมันคนสนิทในวงการเหมือนกันจะมีการเกาเหลากันได้ยังไงไม่มีทาง
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะคุณสีแดงคุณผู้ชมนะฮะวงการนี้มันแคบมากนะครับถ้าหากว่าเราเริ่มเรื่องมากนะ
ค่ะ
organize ก็จะไม่จ้างงานแล้วอ้าวงานต่อไปก็จะไม่มีไม่มีไม่มีแล้วงานก็จะหดโอ้เงินก็หมดสิครับ
ถูก เขาไม่มา request แรงขนาดนั้นมันต้องแยกห้องแต่งตัวไม่มีทางก็ถือว่าเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรไม่มีการเกาเหลากันนะจ๊ะ
ครับ จบไปนะฮะนี่เรื่องของการแยกห้องนะครับแต่ถ้าคนสองคนมาอยู่ในห้องเดียวกันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ค่ะ ก็ยุ่งละสิถ้าเกิดคนสองคนอีกหนึ่งคนเป็นถึงระดับซุปตา
นี่
แล้วอีกหนึ่งคนขึ้นห้องซุปตามันจะเกิดอะไรขึ้น
ก่อนหน้านี้มีข่าวเลยนะครับเป็นข่าวของน้องจันจินะฮะว่ามีการพูดคุยกับหนุ่มมาริโอเมาเลอร์แล้วติ่งมาริโอแฟนคลับนี่นะ
ค่ะ รับไม่ได้อ่ะ
ร้อง แบบไม่เอาไม่เอามีคอมเมนต์เยอะแยะหมดเลยจันจิถึงกับเป๋เลยเหมือนกันนะ
ยุ่งเลยไงแต่ว่าล่าสุดค่ะเหมือนจะมีภาพออกมาประมาณว่าเหมือนจันจิก็จะไปยืนอยู่ตรงระเบียงใช่ไหม
ครับ ใช่ในไอจี
เหมือนมุมดูแล้วแบบเฮ้ยนี่ห้องมาริโอนี่นา
โอ้โห
จันจิขึ้นคอนโดมาริโอหรือเปล่า
ขึ้นกันสองคนหรือเปล่าขึ้นไปทำอะไรอยากรู้ไหม
เฮ้ย อยากรู้สิ
ไปถามมาริโอกันดีกว่าครับ
โอ้ก็บอกไปแล้วว่ามันไม่มีอะไรครับโอ้พยายาม บอกน้องเขาอย่าไปคิดมากครับมันก็เป็นข่าวที่คนเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราเสียหายอะไรเงี้ยก็อย่าไปคิดมากครับเพราะเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้วผมไม่ซีเรียสแต่ผมเป็นห่วงเขามากกว่าเพราะว่าเขาจะดูไม่ดีด้วยแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์เขาไม่ดีอะไรเงี้ยซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ มันไม่ควรจะ ทำมาเป็นข่าวแบบนี้ครับเราโอ้ก็ทำได้อย่างเดียวก็คือพูดความจริงไปเลยแล้วก็บอกเลยว่ามันไม่มีอะไรอะครับไม่มีอะไรซีเรียสพี่แต่ที่ซีเรียสตอนนี้ครับต้องดูละครนะพี่สองหัวใจนี้เพื่อเธอวันพุธพฤหัส ครับพี่อันนี้ซีเรียส
กระแสมันแรงจะให้แบบเราได้แบบว่าไปจัดงาน meeting ที่จีนด้วยกันทั้งคู่เลยไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับแต่จะมี meeting ที่เมืองไทยเรานี่แหละครับ น่าจะเร็วๆนี้ครับก็ยังไม่ชัวร์วันนะ
โอ้ยสงสารน้องจันจิเนาะ
ก็ผมว่าเข้าใจได้อยู่นะยิ่งเป็นซูเปอร์สตาร์คนที่รักมากก็จะหวงมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วหลายคนก็มีคำถามตอนนี้มาริโอก็ตอบเคลียร์แล้วนะฮะขึ้นไปเนี่ยก็มีคุณแม่เขาอยู่ด้วย
ก็มีหลายคนแหละแล้วมาริโอแมนมากนะออกมายอมรับแต่ค่อนข้างเป็นห่วงจันจิเหมือนกันเอาว่าแฟนคลับก็แบบว่าไม่ห่วงเนาะไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แฟนคลับเตรียมกรี๊ดได้เลยนะเพราะว่าเขาเตรียมตัวที่จะจัด fan meeting ในประเทศไทย
คุณไปไหมล่ะ
มาร่วมกันไปหมดเลย
ไปไหมล่ะเดี๋ยวผมไป
แอบกรี๊ดเป็นติ่งข้างๆ
สัญญาเลยนะฮะเดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศในงาน meeting ของมาริโอมาฝากกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะเรามาข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะเป็นเรียกว่าเหมือนคู่จิ้นพันข้าวเหนียว
ใครอ่ะ
อ๋อนึกไม่ออก
คู่จิ้นพันข้าวเหนียวขอนึกก่อนนะต้องทางภาคอีสานผมนึกถึงคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์
ใช่แล้วเป็นใครไปไม่ได้กับคุณมินพิชยากลับมาอีกครั้งนะคะกับคู่จิ้นคู่นี้หลายๆคนฟินกันไปแล้วนะคะว่าเอ๊ะเขาห่างหายไปไหนหรือเปล่า
ถ้าจะพูดไปเรื่องก่อนหน้านี้นะปากประกบปากน้องมินพิชยาเนี่ยได้ฉายาเลยเป็นนางเอกปากเปื่อยเพราะว่าจูบทุกซีนเลย
ชอบจังเลยจะได้ take บ่อยๆให้ฉันเล่นอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาก็กลับมาแล้วค่ะไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตเรื่องราวของคู่จิ้นพันข้าวเหนียวกันค่ะ
ไม่ได้หายไปไหนครับก็คง ถ่ายแล้วพักประมาณ2 เดือนครับแล้วก็เริ่มกลับมาถ่ายเรื่องเพชรตัดเพชรแล้วก็มาเปิดกล้องเรื่องนี้แล้วก็ปีหน้าเดี๋ยวมีเปิดอีกคู่จิ้นในตำนานก็เป็นคู่จิ้นแบบพันข้าวเหนียวนะครับก็คือเป็น คนขอนแก่นเหมือนกันน้องมิน
อย่างนี้ plan แต่งงานที่เคยพูดไว้ในรายการว่าอีก5 ปีจะแต่งนี่ต้องขยับไปไหมพี่เวีย
ไม่ต้องจะขยับไปทำไมครับ
ยังยืนยันอีก5 ปีจะแต่งงาน
5 ปีหายได้
สาวคนสนิทว่าไงบ้างคะพี่เวียตอนนี้
ตอนนี้อะครับ ก็ไม่ว่าไงครับก็เห็น เราแบบมีละครมีธุรกิจอะไรเงี้ยก็ดีครับ
กลับมาแล้วเห็นไหมเขาไม่ได้หายไปไหนเขาก็เดี๋ยวมาถ่ายละครคู่กันเดี๋ยวจะมีเรื่องมรสุมสวัสดิ์
ครับ
เพชรตัดเพชร
โอ้ถ้าจะว่าไปนะแค่งานละครที่เรียกว่าแน่นเอียดนะครับที่สำคัญนะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย
ใช่แล้ว
ธุรกิจอาหารธุรกิจบิ๊กไบค์โอ้เห็นบอกว่าจะมีการ renovate ปรับปรุงใหม่นะต้องเดินทางไปต่างประเทศแล้วจะปรับปรุงเนี่ยให้เป็นแบบใหญ่ๆโตๆเลย
มีธุรกิจท่องเที่ยวกำลังคุยดูอยู่หลากหลายอย่างเลยนะๆรวมไปถึงเรื่องราวของหวานใจกับสาวเบลล่า
ฮอตจริง ครับ
เขาบอกตอนนี้ก็เบลล่าก็ไปเที่ยวกับสา วก็ไม่ได้มีอะไรเขาก็ทำธุรกิจไงแต่เขาเคยพูดไงว่าอีก5 ปีเขาจะแต่งส่วนเจ้าสาวจะเป็นใครยังไงเดี๋ยวก็มารอดูอีกที
ก็ต้องลุ้นกันนะฮะว่าจะเป็นเบลล่าหรือเปล่านะครับแม่ครบถ้วนความแซ่บสนุกสนานเหลือเกินนะฮะในเบรกแรกครับแต่ช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะฮะเพราะว่าจะแซ่บมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับในรายการ
มีบันเทิงถ้าคุณอยากรู้ต้องดูมีบันเทิง
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านวัตสันทุกสาขาทั่วประเทศ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านวัตสันทุกสาขาทั่วประเทศ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอเซเว่น
เอาล่ะคุณผู้ชมครับยังอยู่กับมีบันเทิงนะฮะต้นซ่าและก็ซีแนมนะฮะรับประกันความแซ่บนะฮะเรื่องราวในวงการบันเทิงเอาละครับคุณผู้ชมครับคุณซีแนม
ทำไมคะ
ข่าวต่อไปนี่แซ่บมากเลยทีเดียว
จริงๆ
ผมน่ะตามมาก่อนหน้านี้เลยฮะมาดามเจนนี่ไงฮะหลังจากที่มรสุมชีวิตผ่านไปแล้วนะครับรู้สึกว่าช่วงหลังเนี่ยไปไหนมาไหนโลกเป็นสีชมพูเลย
ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยจะสวยงามสีชมพูกว่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่าล่าสุดนะคะเห็นว่าไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน2 ต่อ 2 กับคุณกึ้ง
โอ้โห
สวีทอะไรกันขนาดนั้นน่ะ
คือมีคำถามเกิดขึ้นในโลกออนไลน์มาเยอะเลยนะครับหลังจากที่เกิดมรสุมชีวิตนะฮะแล้วเหมือนกับเธอจะพบรักใหม่เธอยังปิดปากไม่ยอมพูดอะไรที่มันหลุดออกมาเยอะครับแต่การกระทำสำคัญในความพูดนะฮะเราไปตาม IG มานี่คุณได้เห็นรูปไหมเป็นรูปที่ใส่ชุดแบบคล้ายๆกันแล้ว
เหมือนเป็นที่คาดผมเหมือนกัน
ครับ
ก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยตอนนี้กำลังคบหาดูใจกันอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปถามคุณเจนนี่ดีกว่าค่ะ
จริงๆก็เพิ่งปิดละครเรื่องกำไรมานะคะก็ไม่ได้พักผ่อนมานาน
ไปกันสองคนปะครับ
ใครชวนใคร <laughs> ให้มันเป็นเรื่องของเจนนี่กับคุณกึ้งแล้วกันเนาะ
อันนี้คือพี่ไปกันสองคนเลยเหรอ แต่ดูแบบมุ้งมิ้งแบบแต่งตัวน่ารัก
ไม่นะ
มีสวีทมากไหมครับทีนี้
ไม่อะค่ะ
ไปเที่ยวด้วยกันพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไหมครับ
ก็ยังอะค่ะ
น่ารักอ่ะ
เขายอมรับนะว่าเขาไปญี่ปุ่นกันมาสองคนจริงๆ
ครับ
แต่ก็ไม่มีอะไรหรอ
จริงเหรอสองคนแต่เขาปิดด้วยนะไม่บอกขอเก็บเรื่องส่วนตัวว่าใครเป็นคนชวนใครไปครับ
แต่ว่าอันเนี้ยสวีทกว่าล่าสุดแบบเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่เองเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณกึ้งคุณเจนนี่ก็มีการแบบว่าจัดงานวันเกิดเซอร์ไพรส์คุณกึ้งอุ้ยชวนเพื่อนสาวคนนู้นคนนี้มาร่วมงานเพียบเลยแล้วว่าแต่ทำไมต้องเซอร์ไพรส์กันขนาดนั้น
คือไม่ได้เซอร์ไพรส์ปกตินะอลังการนะถือว่าจัดธีมงานได้ยิ่งใหญ่เลยนะ
เขามีการจุดพลุปุงปังปุงปังกัน มีการแบบว่าลงรูปแบบว่าเหมือนคุณเจนนี่จะพิง คุณกึ้งเหมือนโอบอะไรแบบนี้แล้วหลาย ๆ คนมีการแชร์รูป
ครับ
Happy Birthday กึ้งแล้วทำไมด้านหลังมันต้องเป็นกึ้งกับเจนนี่คือมันสวีทซะยิ่งกว่าสวีท
เราเชียร์กันไหม
คุณท่านก็มีลงรูปแซวนะ
เหรอท่านแซวด้วยเหรอ
อะไรประมาณอย่างนี้
แต่ไม่ต้องกลัวนะฮะทีมข่าวของมีบันเทิงนะครับตามติดนะฮะไปเกาะขอบแน่นอนฮะว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยบทสรุปของสองคนนี้จะยังไง แต่การกระทำเนี่ยมันชัดเจนมากเลยนะฮะกึ้งเจนนี่ครับ
ใช่แล้วค่ะ มาถึงนะคะท้ายเบรกนี้ค่ะเรามาพูดถึงสกู๊ปนี้กันบ้างดีกว่าน่าสนใจมากกับการที่เราอัปเดตเรื่องภาพยนตร์ Love Alumilite
รักอะไรไม่รู้
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์การที่เราตื่นขึ้นมาแล้วต้องสลับเพศกันจริงๆขึ้นมา
นั่นน่ะสิ
จะทำยังไงคนหนุ่มๆกลายเป็นเพศหญิง
แล้วคนผู้หญิงเป็นเพศชาย
หนุ่มๆจะรู้สึกยังไง
เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเราไปถามนะฮะความคิดเห็นของเหล่าซูเปอร์สตาร์หนุ่มๆกันนะครับถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณกลายเป็นผู้หญิงจะรู้สึกยังไงครับ
ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเป็นเพศตรงข้ามพวกเขาจะทำอย่างไร จากเรื่องราวของภาพยนตร์ Love Arumilite รักอะไรไม่รู้ที่เป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องของคู่รักคู่หนึ่งครับชีวิตเกิดเล่นตลกกับเขาทำให้เกิดการสับร่างจากชายกลายเป็นหญิงจากหญิงกลายเป็นชายอ้าวน่าตื่นเต้นแล้วสิครับและตอนนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปติดตามความคิดเห็นของเหล่าบรรดาดาราชื่อดังกันดีกว่าว่าถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเป็นเพศตรงข้ามพวกเขาจะทำอย่างไร ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเป็นเพศตรงข้ามจะทำอย่างไร
ก็ตกใจก็ตกใจ
ก็ตกใจ
คงร้องว้ายอะผมว่าแล้วก็คงใช้ชีวิตแบบผู้หญิงสักวันหนึ่งอะแบบเพราะว่าเราก็ไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยไปในสถานที่ที่ผู้ชายไปไม่ได้หรือว่าสถานที่ที่แบบมีแต่ผู้หญิงที่ไปกันหรือว่า ลองไปทำตัวแบบผู้หญิงสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเป็นเพศตรงข้ามจะทำอย่างไร
ก็ต้องไปอาบน้ำ
ไปอาบน้ำ
ก่อนอันดับแรก <laughs> ไปสำรวจ
ไปสำรวจ
อันนี้เราเล่นก็อาจจะไปทำกิจกรรมที่เราก็สงสัยว่าผู้หญิงเขารู้สึกไงอ่ะเช่นมีโอกาสไปมีลูกอะไรอย่างเงี้ยได้ไปคลอดลูกได้ไปเป็นบทบาทความเป็นแม่อะไรเงี้ยถือโอกาสเลยว่าอะไรที่ผู้ชายไม่ได้เป็นอ่ะ ไปลองเลย
ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเป็นเพศตรงข้ามจะทำอย่างไร
คงต้องตกใจก่อนใช่ไหมตกใจแล้วหลังจากตกใจเสร็จแล้วเราก็คงหาวิธีแก้ปัญหาแหละถ้าเกิดมันกลับไปเป็นแบบเดิมไม่ได้เราต้องเป็นแบบนี้แล้วอ่ะแล้วเราต้องใช้ชีวิตต่อไปอีกของเราอะไรเงี้ยครับก็คงต้องไปศึกษาแหละว่าเราต้องใช้ชีวิตยังไงเปลี่ยนแปลงยังไงอะไรเงี้ยครับผม
ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเป็นเพศตรงข้ามจะทำอย่างไร
เช่นจะต้องจุดพลุ
จุดพลุ
7 วัน 7 คืนเลี้ยงฉลองโต๊ะจีนเลยค่ะฉันชอบ
มาก
โอ้อย่างแรกเอาไปหาชุดหญิงก่อนนะคะแล้วก็เริ่มแต่งตัวแต่งหน้าแล้วก็บำรุงผิวหลังจากนั้นก็เริ่มค่ะเริ่มใช้งานค่ะเริ่มใช้งานค่ะ
เริ่มใช้งานค่ะ
ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเป็นเพศตรงข้ามจะทำอย่างไร
ก็คงรู้สึกประหลาดใจแหละครับแล้วก็ ก็คงประหลาดใจมากครับก็คงจะโทรหาคนที่เราต้องการ กำลังใจมากที่สุดก่อนละมั้งอาจจะโทรหาคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเป็นเพศตรงข้ามจะทำอย่างไร
สำรวจก่อนเลยฮะว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปในร่างกายเรามันเล็กมันใหญ่ขนาดไหนครับผม
มันเล็กมันใหญ่ขนาดไหนครับผม
ก็คงไปหาซื้อเสื้อผ้าของเพศตรงข้ามมา fitting ดูมาลองใส่ดูครับผมมันคงเป็นโอกาสเดียวในชีวิต
โอ้โห ก็เรียกได้ว่าส่วนใหญ่นี่นะครับ ขอสำรวจรูปร่างกันก่อนเลยนะครับแหม ปกติไม่ค่อยเห็นใช่ไหมล่ะ แต่ดูเหมือนว่าทุกคนจะตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าถ้าตื่นขึ้นมาแล้วกลายเป็นเพศตรงข้ามเนี่ยนะครับ จะต้องตกใจเป็นอันดับแรกก่อน แต่มีหนึ่งคนครับที่รู้สึกว่าจะไม่ตกใจ แถมยังจะยินดีปรีดาด้วยนะครับ นั่นก็คือพี่ก้องปิยะของเรานั่นเองนะครับ เห็นบอกว่าถ้าตื่นขึ้นมาแล้วกลายเป็นเพศตรงข้าม จะมีการเลี้ยงฉลองถึง 7 วัน 7 คืนเลยนะครับ สาธุ ผมเลยอยากให้พี่แกสมหวังจริงๆ อยากไปงานเลี้ยงฉลองของพี่เขาครับ
โอ้ยทำไมพี่ต้นล่ะคะ ตื่นมาแล้วเป็นผู้หญิงพี่ต้นจะทำยังไง
ถ้าให้ผมลองนึกดูนะ ถ้าผมตื่นขึ้นมาแล้วเปลี่ยนกลายเป็นผู้หญิงซะแล้วทุกอย่างเนี่ยเป็นผู้หญิงเลย
ค่ะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะฮะ ผมจะยืนอยู่หน้ากระจก
แล้ว
แล้วผมก็จะทำการศึกษา body
<laughs> ศึกษา body
ครับผม
อ๋อก็เรียนรู้ถ้าเราเป็นผู้หญิงจะเป็นยังไง
แต่คงตกใจแต่คงตกใจ แต่ว่าบทสรุปทั้งหมดทั้งปวงนี้นะฮะผมมีความรู้สึกว่าจะทำให้เราเนี่ยได้รู้แล้วก็เข้าใจเพศอีกฝ่ายหนึ่งมากขึ้น
ค่ะ ใช่ว่าต่างคนต่างรู้สึกยังไง
อันนี้เรื่องจริงเลยนะ
นะคะเอาละค่ะแต่เพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเพราะว่าช่วงหน้าเราจะบินลัดฟ้าไปข่าวฮอลลีวูดกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับผม
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านวัตสันทุกสาขาทั่วประเทศ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอเซเว่น สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านวัตสันทุกสาขาทั่วประเทศ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
กลับมาอยู่กันต่อกับรายการมีบันเทิงค่ะช่วงนี้ค่ะเราจะมาอัปเดตแวดวงฮอลลีวูดกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
ถามพี่ต้นดีกว่า
ครับ
พูดถึงนะคะซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจมีไหมคะคุณชอบคนไหน
ที่สุดนะผมชอบสองคนได้ไหม
ได้
ผมชอบสไปเดอร์แมน
อุ้ยตายแล้ว
เพราะว่าจะได้มีการปล่อยใยแล้วก็เหมือนกับเหาะได้
อ่า
มันก็จะลอยไปตามตึกอะไรแบบนี้
อีกคนนึงอ่ะอีกคนนึง
แบทแมน
โอ้โห
เหมือนกับซูเปอร์ฮีโร่ที่มีความรู้สึกว่าเขาเก่งจริงๆนะไม่ได้เก่งแบบโอเวอร์เกินไป
ในรัตติกร น้องชอบไอรอนแมนดูฉลาดดูรวยแล้วก็ดูเป็นคนจริงๆอ่ะที่คิดคดแบบว่าวิวัฒนาการแต่ตอนนี้ค่ะจะมีหนึ่งสาวนะคะในแวดวงฮอลลีวูดเขาจะมารับบทเป็นซูเปอร์ฮีโร่ใน
โอ้ ครับ
Wonder Woman นั่นคือสาวนิโคลคิดแมนนั่นเองค่ะด้วยวัย 48 ปีค่ะ ได้มีการออกมารายงานกันแล้วนะคะว่านักแสดงสาววัย 48 ปีค่ะกำลังเจรจาเพื่อรับบทสำคัญในหนัง Wonder Woman ของทาง Warner นั่นเองค่ะ ที่กำลังอยู่ระหว่างเตรียมการถ่ายทำ The Wrap ค่ะ รายงานว่านิโคล คิดแมนอาจจะได้สวมบทเป็นตัวละครฮิปโปลิตาราชินีแห่งอเมซอนที่ในฉบับหนังสือการ์ตูนจะเป็นมารดาของ Wonder Woman ซึ่งจะรับบทโดยดาราสาวชาวอิสราเอลเกลกาโด นอกจากนั้นค่ะหนังยังจะมีคริสพายมารับบทเป็นสตรีฟเทเวอร์หนุ่มคนรักของ Wonder Woman ด้วย
พูดถึง Wonder Woman นะครับที่ DC และก็ Warner Brothers นะครับร่วมกันสร้างได้มีการวางตัว Patty Jenkins นะครับไว้ในตำแหน่งผู้กำกับ ส่วน Zack Snyder จะมีการคุมงานในเรื่องของฐานะผู้อำนวยการสร้าง โดยหนังจะมีการกำหนดฉายในวันที่ 23 มิถุนายน 2017 ครับ แต่ก่อนหน้านี้ตัวละครที่รับบทโดยเกลกาโดจะได้ไปปรากฏตัวครั้งแรกใน Batman and Superman Dawn of Justice ที่จะเข้าฉายในปีหน้าครับ อย่างที่ทราบกันดีนะครับ นี่ไม่ใช่แค่หนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องแรกของนักแสดงสาวชาวออสเตรเลียครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นิโคล คิดแมนเคยร่วมงานแสดงใน Batman Forever ที่เข้าฉายไปครบ 20 ปีพอดีมาแล้ว
รับบทเป็นคุณแม่
น่าดูเนาะ
เป็นคุณแม่ของ Wonder Woman
นี่ผมกำลังคิด
เนาะ
อนาคตเลยนะ ถ้าภาพยนตร์ฉายในปี 2017 เมื่อไหร่แล้วนะฮะนิโคล คิดแมน เกลกาโดต้องมีการแย่งซีนขโมยซีนกันแน่ๆ
โอ้ยภาพยนตร์ต้องสนุกสนานมากๆ ใครที่เป็นแฟนๆ ของแบบภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เตรียมตัวกันได้เลยนะคะ 23 มิถุนายนปี 2017
ครับผมนะฮะ
เรามาพูดถึงอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่ากับท่าเต้นที่ถล่มทลายรวมไปถึงยอดวิวถล่มทลายกับโอปปะกังนัมสไตล์
นี่
คุณไซ
ผมชอบมากนะฮะ ถ้าย้อนกลับไปประมาณสักปีถึง 2 ปีที่แล้วนะครับ คนที่ทรงอิทธิพลที่สุดนะฮะในวงการเพลงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศอเมริกาหรือเอเชียก็ตามนะฮะ เราสองคนด้วยครับ ยังพร้อมใจกันเต้นท่ากังนัมสไตล์เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะเขากำลังจะกลับมาทำซิงเกิลใหม่หลังจากที่ห่างหายไปนานนั่นเองค่ะ ไซหรือปาร์คแจซังนะคะเปรยเอาไว้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาว่า ผลงานชุดใหม่ของเขาน่าจะออกภายในปีนี้ ซึ่งล่าสุดศิลปินชาวเกาหลีใต้วัย 37 ปีได้ยืนยันอย่างเป็นทางการ ถึงวันปล่อยผลงานชุดใหม่ออกมาแล้วค่ะ โดยไซยังกล่าวว่า แม้ว่าเขาจะมีคนรู้จักมากมายทั่วโลก แต่ก็ยังจะทำเพลงแบบไซเหมือนเดิม และจะเขียนเพลงที่ตนรู้สึกแฮปปี้เท่านั้น นอกจากนั้นก็ขอปล่อยผลงานในบ้านเกิดที่เกาหลีใต้ก่อนด้วย
แน่นอนอยู่แล้วนะครับ การที่หนุ่มไซโด่งดังด้วยแนวเพลงเต้นรำที่สนุกสนานแฝงอารมณ์ขันนะครับ และการแสดงสดที่เต็มไปด้วยลูกบ้าที่มากมายทำให้ไซกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ในเกาหลีใต้นะฮะมีการแหวกกระแสของเกิร์ลกรุ๊ปและก็บอยแบนด์ขึ้นมาอย่างโดดเด่น จนเมื่อปี 2012 ครับ เพลงและคลิปวิดีโอกังนำสไตล์ของเขาได้กลายเป็นกระแสเพลงฮิตไปทั่วโลก จนทำให้มิสเตอร์ไซกลายเป็นคนดังที่สุดของเกาหลีไปแล้วครับ โอ้โห เตรียมตัวรอยนะคุณแสดงคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นกังนัมสไตล์เนี่ยจะมีท่าแบบนี้เหมือนขี่ม้านะครับถ้าเป็น
เขามีท่า เนาะ
gentleman ก็จะเป็นแบบว่าอยู่แค่นี้
เหมือนเก๊กเก๊กเก๊กอะไรอย่างงี้
สนุกสนานแล้วเขาทะเล้นด้วยหนูวันนี้
เตรียมตัวรอเลยค่ะว่าซิงเกิลใหม่นะคะเขาจะมีท่าเต้นอะไรเด็ดๆให้เราเต้นตามอีกหรือเปล่ารวมไปถึงยอดวิวจะพุ่งไปกี่ร้อยล้านอีกหรือเปล่าต้องรอติดตามกันค่ะ
ครับ 1 ธันวาคมนี้ใส่กังนัมสไตล์ครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เวลาหมดซะแล้ว
ขอบคุณมากฮะสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมนะฮะ อัปเดตข่าวในวงการบันเทิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทยเทศเพลงหนังเราสองคนอาสาครับ
วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อนค่ะ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ไอซ์เบิร์กผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชายทุกวัยมีขายในวัตสันทั่วประเทศครับ
ไอแคลเซียมพลัสค่ะเพื่อกระดูกที่ดีทุกวันของคุณ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ไอเซเว่น
และเสื้อผ้าสวยๆจาก Banana Republic ค่ะ
วันนี้ซีแนมแล้วก็ต้นซ่าต้องขอตัวไปก่อนนะครับ ย้ำนะฮะ เรามาเจอกันนะครับ ที่ทางททบ 5 ช่วงเวลาแบบนี้แหละครับ
ค่ะกับรายการมีบันเทิงถ้าคุณอยากรู้ต้องดูมีบันเทิง
ต้องดูมีบันเทิ งวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สักหน่อยไหมกัง
오빤 강 남스 타일.
นี่โอ้โห
강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.